ทักษะการอ่าน บทความเรื่อง สองมือครู การเป็นครูนั้นไม่ใช่มุ่งแต่จะสอนเด็กให้มีความฉลาดทางด้านสติปัญญาหรือ IQ เท่านั้น แต่หน้าที่ของครูที่ควรจะทำควบคู่ไปกับการสอนวิชาการก็คือการสอนวิชาชีวิต การอบรมสั่งสอนให้ศิษย์ของครูเป็นคนดี มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ไม่เห็นแก่ตัว มีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อจะนำสิ่งที่กล่าวมานี้ไปเป็นฐานนำในการพัฒนาตนเองและพัฒนาสังคม รวมถึงประเทศชาติในอนาคตต่อไป มีความเชื่อที่ว่า คนเก่ง 1-2 ปีก็สามารถสร้างได้ แต่คนดีใช้เวลาทั้งชีวิต บางครั้งก็อาจสร้างไม่ได้เช่นกัน